สวัสดีค่ะฉบับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกท่านนะคะเนาะเมื่อนี้นะคะก็เป็นที่นัดหมายนะคะกับพระอาจารย์นะคะ วัดป่าสายเขมรนะคะเนาะพระอาจารย์นัดหมายนะคะ เป็นวันที่26นะคะเนาะนัดไว้นะคะว่าสิปล่อยแนวทางนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดเลขบนนะคะแล้วก็โตที่พระอาจารย์กักไว้เนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ไปรอติดตามรับชมแนวทางน้ำกันเลยนะคะ ว่าพระอาจารย์สิได้ฝากตอนพี่น้องเป็นโตใดนะคะ ก่อนที่เขาไปรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเด้อค่ะพี่น้องคะเอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการว่าเสียเวลานะคะ เขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำกันเลยค่ะ นมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการเด้อปู่
เออเอาสาธุเจริญพร
จ้ะ
ฮอดมื้อนัด
ค่ะหอดมือนัด
ฮอดมื้อนัดแล้วครับ
แฟนคลับล่อหลายค่ะปู
ฮอดมื้อนัดพากันซื้อได้บ่ล่ะอย่ามารอแต่โค้งสุดท้ายเด้อันในตารางพากันเอาไปซื้อไว้ไปนี่
ค่ะ
มีพวกไปแล้วไปในตาราง
เพิ่นกสิบ่ได้กันแน่หรอบ่ปู
เอาในตารางเฮาน่ะไปซื้อโลด บ่ออกในตารางก็ออกตัวใหม่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
คันผู้ซื้อได้ก็ซื้อไปมันเฮาก็คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่า
ครับ
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ดุลพินิจเอานำ ถือบ่ถือก็เอาไปเป็นแค่แนวทางผู้ใดว่าถือก็ยกมือนำ
ค่ะ
ผู้ใดว่าบ่ถือก็ยกมือนำคือกันเอาไปเป็นแค่แนวทางเอาแต่ผู้มักเอาแต่ผู้ชอบ ยืนยันกันในเลขตารางมันคือเก่าหั่นน่ะ
ค่ะ
บ่ได้เอาไปไสดอก ออกก็ออกบ่ออกก็ออกตัวใหม่ซั่นตัว
ค่ะ
คือบอกว่า ในตารางงวดนี้ปู่ว่าสิวงกลมให้ตัวตรงปู่ว่าแม่นบ่
ค่ะ
ก็คือ08เลขวิ่งก็ได้9กับ8 0กับ1ปู่เลยประกบคู่กันใช้08กับ19 91ก็แล้วแต่เราสิพิจารณาเอามันก็อยู่ในนี้เห็นบ่นี่ มันก็อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมมันคือเก่า แต่ว่าปู่จดชุดเต็มไว้ให้ดิ มีชุดเต็มให้อยู่
มีอยู่แม่นบ่ครับ
จดชุดเต็มไว้อยู่ชุดเต็มมันมีอยู่16ตัว มีอยู่16ตัวคันตัวใดมันดังอย่าไปซื้อซื้อภายในชุด16ตัวก็เอา พากันเล่นในชุด16ตัว แต่ก็จับออกมาในจากช่องตารางเฮานี่ล่ะ นี่คือชุดเต็ม นี่ชุดเต็มเด้อนี่เด้อ
ออกเลยค่ะพระอาจารย์สุดหันค่ะ
นี่อันนี้ชุดเต็มนี่เห็นบ่
ค่ะอันนี้เป็นชุดเต็ม
ก็คือกัน แต่ว่ามีตัวหนึ่งปูบ่ได้ลงช่องไปปูย่านคือกัน
ค่ะ
เพราะชื่อปูย่านมันดังคือ08ปูเลยบ่ลงให้
ค่ะ
07ก็ดังแล้ว17ก็ดังแล้ว08ก็ดังแล้ว68ก็ดังไปแล้วแต่ว่ามีตัวหนึ่งปูหัวก็สิลงในมื้อนี้ ปูลงให้มื้อนี้ให้พิจารณาเบิ่งเอาภายในเลข16ตัวภายในเลข16คู่ปูเน้นตัวใด4คู่พากันเป้าเอาไปแล้วคันผู้ใดเห็นอยู่ในคลิปนี้ เห็นอยู่ในคลิปนี้08กับไปก่อน17ก็อยู่ในช่องตาราง
ค่ะ
68ก็อยู่ในช่อง68ก็ลงไปแล้ว มีตัวหนึ่งปูบ่กล้าลงช่องไป
57บ่ครับ
นี่ล่ะ
สี่อยู่หันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ปูบ่ ปูบ่กล้าลงไปเด้อนี่ปูหัวก็สิลงนี่ปูพอปูบอกว่าวันที่26
ครับ
27
ค่ะ
ตัวนี้ นี่ตัวนี้คือผู้ใดบ่มักตัวตรงคือปูบอกก็เอากลับขึ้นก็ได้
ค่ะ
75จังซี่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะ เป็น75ก็ได้
เอาพระอาจารย์ชุดเต็มนี่พระอาจารย์เข้าทุกงวดบ่คะหรือว่าจั่งใดคะสำหรับชุดเต็ม
ก็ตามสถิติที่ผ่านมาก็คือเฮาถอดออกจากนี่ล่ะ
อ๋อ
ถอดออกจากใน6ตัวแต่ว่าชุดนี้มันเป็นชุดเต็มแต่ว่าเฮาตัดออกจากชุดเต็มมาลงอยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมให้มันน้อยตัวลงกว่าเก่า
ครับ
อ๋อ
คือภายในชุดเต็มมี16คู่ แต่ว่าชุดวิ่นอยู่ในตารางสี่เหลี่ยมมันสิได้อยู่9คู่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
คือตัดออกจากมาจากกัน ตัดออกในจากตารางสี่เหลี่ยมมาให้
ค่ะ
ตัดออกมาให้
แล้วชุดเต็มเฮานี่มาทั้งบนทั้งล่างบ่คะพระอาจารย์
แมน มาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ คือคัน
16 ตัวนี้มาถูกบน ถูกล่าง
ถูกล่าง อ๋อ คือคันผู้ใดมีทุนซื้อชุดเต็มนี่ถือทั้งบนทั้งล่างเลย
16 ชุดนี้ แมน
อ๋อ ค่ะ
แต่คันตามใจนี่ก็คือ บ่ต้องกลับ
อ๋อ
เพราะว่าหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วย ตอนนี้นี่8 ล้านเปอร์เซ็นต์7 ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
0 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ชุมนี้ร่องไว้มี2มี3 นี่ร่องไว้
มีสาม ค่ะ
เลขเด่นในตอนนี้คือ มี 0มี 8มี1จังได้ก็มาคันผู้มักวิ่ง
ครับ ครับ
ผู้มักวิ่งวิ่งเลย ผู้มักวิ่งวิ่งได้ วิ่งได้801คือผู้มักเก้าก็เอาไป8019
ค่ะ
อันนี้คือเลขหลักร้อย เลขหลักร้อยนี่คือ079นี่แหละเฮาไปใส่ดุลพินิจเบื้องนำ
ค่ะ
ก็สิปล่อยไปชุดนั่นน่ะ
มื้อนี้คือปล่อยหมดทุกชุดเลยแม่นบ่ค่ะ
ปล่อยเบิดทั้ง3ตัวโตกักก็บ่มีโตกัก
ค่ะ บ่มีตัวกักแล้ว
คัน บ่มีตัวกัก
ค่ะ
ปล่อยเต็มตัว ออกก็ออกบ่ออกก็ต้องออก
อืม
ค่ะ เอา
บ่ว่าพระกับโยมละออก
<laughs> คือวางซั่น
<laughs>
เอาบัดนี้พระอาจารย์เพิ่นว่าเป็นหยังน้อพระอาจารย์คือสิว่าให้คลิปสุดท้ายให้งวดสุดท้าย
โอ้ยปูละว่ามันปล่อยตัวใดมันไปดังกันโพดแหมเทิงปูก็ย้านเนาะ
โอ้ ย้านซื้อบ่ได้บ่ปู่
ย้านคือกัน เทิงย้านซื้อบ่ได้ คันว่าก็บ่แม่นว่าแต่เจ้าของเก่งใช้ปลายปากกาบ่แม่นเก่งแต่ว่าภายในเลขสวดเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็อยากได้สร้างอีหลี
ค่ะ
ครับ
ปู่ก็อยากเอามาสร้างศาลาวัดกว่าปู่สิปล่อยลงไปน่ะ
ค่ะ
ครับ
คือปู่เป็นผู้ให้
แต่ว่าบัดนี้ ใจดีแล้วสิปล่อยต่อบ่ค่ะ
ก็ให้ต้องใช้พิจารณาเบิ่งซะก่อน
<laughs>
แต่ว่าก็สิปล่อยต่ออยู่ FC แอดมินพอออกไม่ออกเฮาก็ให้เราอันนี้ไว้ว่าหนึ่งคันปู่ปล่อยต่ออีกงวดต่อไป
ค่ะ
ปู่สิบ่ขึ้นช่องตารางสี่เหลี่ยมให้
อ๋อค่ะ
ปู่สิบ่ขึ้นช่องตารางสี่เหลี่ยมให้เด้
ครับ
ขึ้นช่องตารางสี่เหลี่ยมให้ก็คือใกล้ๆมือมันสิออก
ค่ะ
สิให้ไปวิ่นเอา
อ๋อก็คือว่าเฮาสิปล่อยเป็นเลขวิ่งแล้วก็ประกบคู่ให้เลยจังซี่แม่นบ่ค่ะ
เลขวิ่งก็บ่ทันได้ปล่อยให้ คันมือนั่นคันสมมุติว่ามันออกในงวดนี้คือบ่ออกก็งวดหน้าก็สิลดไว้แต่ว่าก็สิปล่อยให้คู่หนึงไปจังซี่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
สิปล่อยไปคือจังงวดนี้ ที่ปล่อยวงกลมให้ไป08แม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าคันงวดถัดไปหันแม่นออกอยู่ในนี้คันถึงว่ามันออกเฮาก็มาแสดงความยินดีหรือบ่ออกเฮาก็มาแสดงความยินดีก็คือเฮาตามตัวงวดแม่นบ่
ค่ะค่ะ
FC แม่นเฮาก็มาตามตัวงวดบาดนี้คันมาคือจังงวดนี้ถ้าแม่นออกบ่ออกก็สร้างเฮามาตามตัวงวดปู่สิวงกลมให้แค่นี้แต่ว่าภายในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี้จะไม่มี
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
มีอยู่ก็คือสิเป็นโค้งสุดท้าย
ค่ะ ก็คือว่าง่ายๆเฮาสิไปปล่อยรอโค้งสุดท้ายให้
เอาจังซั่น แม่นแม่น
ว่าง่ายๆให้ FC เฮาหาซื้อได้
แม่นเพราะว่าตอนนี้นี่มัน ตั้งแต่วันที่16กับ17แม่นบ่
ค่ะ
มัน ไปแล้วมันหลายแล้ว
ค่ะ เอาพี่น้องก็คือจังพระอาจารย์ว่านะคะคันปล่อยก็คืออยากปล่อยนะคะ
อืม อ่า
ท้ายๆให้พี่น้องแฟนคลับ
อ่า ให้มันไปซื้อได้ให้ไปซื้อได้
ค่ะ ก็เหตุผลที่พระอาจารย์ว่าตอนแรกว่าสิบ่ปล่อยเพราะหยังเนาะพี่น้องก็คือย่านพี่น้องปล่อยไปแล้วย่านพี่น้อง
อืม อืม
หาซื้อบ่ได้มันก็คุณค่าส่ำเก่าจังซี่นะค่ะ
มันก็คุณค่าส่ำเก่าแม่นซื้อ
อันนี้คือเหตุผลของเพิ่นนะคะ
คันแม่นเฮาซื้อได้ ก็คือว่าหั่นล่ะมันก็คืนมาคือเก่าหาเจ้าของ
ค่ะ
นะมันน่ะบ่เต็มร้อยนะ
ค่ะค่ะ
โอ้ง่ายๆมันบ่เต็มร้อยนะ อยากให้อยู่ให้อยู่ดอกเพราะว่าเป็นหยังก็ ศาลาก็มีตอนนี้ก็บ่ได้ว่าหยังดอกปัจจัยก็บ่มีก็เอาแต่บุญแต่กรรมเฮา
ค่ะก็คือว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างแหล้วเนาะค่ะเนาะ
ก็ แม่น คือแม่นเอาไปคันสำนักใดเพิ่นปล่อยไปเบิ่งในทุกช็อตมันก็คือกันเบิดซุตัว
ค่ะ
เพิ่นคือสิสวดได้คือเฮาแท้คันปลายปากกาเพิ่นก็สิโอ้คำนวณอันเดียวกันไปคำนวณจังซี่นะ
ค่ะ
มันก็ตรงกันไปเบิดซุตัวก็บ่ได้ว่าเพิ่น
ค่ะ
หม้องใดเฮ็ดได้เฮาก็เอาไปเฮ็ดหม้องใดดีเฮาก็เอาไปเฮ็ดนะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าสร้างเฮ็ดนำวัดนำวาเฮานะ
ค่ะ
ครับแล้วมื้อนี้พระอาจารย์สิปล่อยชุดสามตัวบ่ครับ
ปล่อยคือกันจ้ะปล่อยคือกัน
ปล่อยคือกันติ
งวดนี้ สิให้ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง สองตัวก็สิให้แตก
ครับ
สองตัวล่าง สองตัวบนก็สิให้แตก สามตัวบนแต่ว่าอยู่ในใจจักสิแตกบ่แตกว่าสิให้แตกมันสิแตกบ่งวดนี้
<laughs> แต่ว่างวดนี้ให้แตกแค่สองตัวบนสองตัวล่าง
แม่นแตกแท้
โอ้เอาคะ
คั่ นแตกก็คือสิแตกอยู่ คืองวดก่อนมันก็แตกกันวะ
จ้ะ
ในช่องตารางเตรียมมันก็แตกไปแล้วแม่นบ่งวดนี้ก็ยังมีความมั่นใจก็คืออยู่ในนี่
ครับ
คันหลุดตัวใดตัวหนึ่งมันก็สิอยู่ในนี่
ก็คืออยู่ในตาราง
ในตาราง
ค่ะ
อันนี้ก็คือชุดเต็ม
ค่ะ
ผู้งบหลายก็ไปซื้อไว้คันว่ามันหลายก็บ่ต้องซื้อมันเอาแต่ตัวปูวงกลมให้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตัววง
หลายแต่ชัวร์เด้อครับปู่ชุดเต็มครับ
แต่ว่าคันเว้าอยู่ในนี่ให้ปูตัดออก ชูตัวก็ได้ ก็คือสิเอาให้มีความมั่นใจ
อ๋อ
คือผู้ใดมักตัวที่ปูบ่วงกลมนี่สามารถซื้อได้
ชื่อใดคือกัน
ซื้อได้คือกัน แต่ว่าคือในความมั่นใจปูคือมีอยู่4คู่
ค่ะ ที่มั่นใจ
ครับ
68 57 17 08 4 คู่
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือมั่นใจแล้วสำหรับโค้งสุดท้ายแล้ว
แม่นขั้นตามหลักปูนี่0กับ2บ่มานำกัน
ครับ
ค่ะ
1กับ2ไม่มาด้วยกัน2 กับ
ครับ
ค่ะ
5ไม่มาด้วยกัน3กับ0ไม่มาด้วยกัน1กับ3ไม่มาด้วยกัน1กับ8ไม่มาด้วยกัน5กับ8ไม่มาด้วยกันของปูเด้
ครับ
ค่ะ
5กับ3ไม่มาด้วยกันเหลืออยู่4คู่
ครับ ถ้าผู้ใด FC บ่มักชุดเต็มก็ปู่ก็วงสี่คู่ให้เนาะครับเนาะ
ให้เท่านั้นนะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแค่หมึกและปลายปากกา
ค่ะ
ปูก็สิบอกไว้จังซั่น ผู้มักก็จัดผู้ขัดก็ผ่านไป
ค่ะ
ครับ
ถือปูก็ยกมือนำบ่ถือปูก็ยกมือนำ
ค่ะ
สาธุนำกันโลด
ค่ะ
บุญหลายเด้จังค่อยถือ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
บุญบ่หลายก็ถือเด้แต่ว่าคัน
แม่นครับ ครับ
ทำบุญนำปู
ครับ
บ่แม่นย่องเอาเด้
ค่ะ
แสนคนผู้ละบาทโอนพร้อมกันปูสิมาซื้อเหล็ก
ครับผม
ปูสิบอกจังซั่น เอาอันนี้ชุด2ตัวผ่านไป
ครับ
อันนี้คือชุดเต็ม3ตัวชอบก็จัดขัดกับพัน
ชุดเต็มสามตัว
ชุดเต็ม3ตัวปูบ่กล้าลงไป057 957ปูบ่กล้าลง แต่ว่าปูไปสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วแน่นปีรี่
แม่นที่ลี่
คันบ่มีผู้ถือนำปูถือลอตเตอรี่30ล้านปูเสียวมามุ่งหลังคาเลยรัฐบาลช่วยกันเด้อ เสียวมามุ่งอีดีนี่ก่อนที่ตายไปให้ก็ได้สร้างศาลาอีกสัก2หลังก่อนเพราะว่าเมมก็สร้างแล้ว
<laughs> ค่ะ
ครับ
เมมทั้งพุ่นก็สร้างอยู่แถวพิษณุโลกนครไทย
ค่ะ
มา วัดก็สร้างไว้อยู่นครไทยบ้านโคกม่วงก็เคยสร้างไว้แล้วรอผู้ถูกนำแต่ว่าหม้องนี้ก็สิมาสร้างไว้อีกหม้องนึงก็สิเป็นจังบุญเฮาบ่
ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็สิบ่ให้เฮาอยู่บ่ปู่
ก็จังว่านี่เบิ่งเฮาเบิ่งนี่อยู่ในนี่แหละ
ค่ะ เพิ่นก็สิให้เฮาเฮ็ดเฮาสร้างอยู่ล่ะค่ะ
เลขตัวนี้นี่ ไปสั่งไว้แต่วันที่17
อ๋อ ตัวนี้ล่ะเนาะที่ว่าสิปล่อยโค้งสุดท้าย
นะ แม่น
ช็อตเด็ดเลยนะคะ
เพราะว่าบ่กล้าลงให้ช่อง
ค่ะ
บ่กล้าลงช่องให้
ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายคักแล้วเนาะพระอาจารย์เนาะก็เลยปล่อย
คักคัก คัก
ค่ะ
นี่ปูมั่นใจคักซ้ำใดนี่
เอาครับ
057 30ล้าน
เออ ค่ะ
ปูบ่กล้าปล่อยไปต่องวดอันนี้ก็30ล้านนี่957
ค่ะ
ครับ
957 057 เด้อค่ะ
บัดสิว่าบ่มีแต่ใบปกเดียวซั่นแม่นเบิดนี่ปูซื้อเป็นชุดไว้ปูอุดหนุนรัฐบาลแต่ว่าพี่น้อยว่าซั่นว่า
โอ้ เอาแม่นอีหลีผีน้อยอีหลี
เอาครับ FC เฮาครับแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
เอามาใหญ่เนี่ยปู
นี่ก็57 12ล้านคันหลุดไป
ชุดตัวบนของปูครับ
เห็นบ่
โอ้
คือหลักร้อย <coughs> หลักร้อยที่บอกไป079แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
หลักร้อย079บัดมีเบิดทุกตัวแม่นบ่
อืม7ก็มี0ก็มี9ก็มี
5ไอ้057มีเห็นบ่
ค่ะ
757หลักร้อย957เห็นบ่นี่ก็คือจับจุดอยู่ในตัวนี้เลย นี่น่ะ <coughs> ผีน้อยจักอันใดแน่เป็นผีน้อยผีใหญ่ อันนี้กับผีน้อยนี่บอก12ล้านผีน้อยนี่เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
ผีน้อยคือกัน เล่นได้แต่ส่ำนั้น
แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้ ตัวนี้นะก็คือ057กับ957นะคะโค้งสุดท้ายที่เด็ดเลยนะคะ
แม่น นี่ล่ะ นี่ล่ะที่ลงไปมีแต่57หมดอยู่นี่
นี่เป็นที่เด็ดเลยนะคะ
เพราะว่าบ่กล้าลงช่อง
ค่ะ
ลงช่องไปก็
อยากหาซื้อบ่ได้
ย้านหาซื้อบ่ได้
เอาพี่น้องบานี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วพระอาจารย์ปล่อยแล้วให้พี่น้องไปหาซื้อนะคะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ
หลักร้อยก็คือตั้งที่เห็นนั่นล่ะเห็นบ่
ค่ะหลักร้อยกับ079
079หลักร้อยอันนี้ก็057แม่นบ่หลักร้อยติด0
ค่ะ ค่ะ
757 ก็หลักร้อย957ก็หลักร้อยคือนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาบัดนี้
ถือก็ถือบ่ถือก็จำเป็นเอ้า
ค่ะค่ะเอาสุด
ใกล้แล้วตัว
ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบบุญขอบคุณปูเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องในโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ
ให้เบิ่งทุกคนบัดสิว่าตัวกัน
ค่ะ
ปู่ก็อยากสร้างอีหลีบ่แม่นบ่อยากสร้างแม่นปู่บ่มีผู้มาสร้างช่วยปู่ปู่ก็สิสร้างเอาเองดอกสร้างด้วยจิตด้วยธรรม
ค่ะ
สร้างเอาคุณศีลคุณธรรมสร้างเอาความดีความงาม
ค่ะ
บวชมาทั้งทีเอาดีให้ได้
ค่ะ
ถึงสิชั่วสร้างมัน บ่ว่า แอดมินบ่ว่าพอออกไม่ออกFC ทั้งหลายผู้ได้ติดตามปู่สายเขมร
ค่ะ
เฮาสร้างเอาศีลเอาธรรมสร้างเอาคุณศีลคุณธรรม ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างกินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดอย่าให้ขาดเกินว่างสัพพะการังให้มันเต็มคือเขาขอให้พากันสุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่1กรกฎาคม65ขอให้พากันเจริญศีลเจริญธรรมอันใดมันสิฮู้แจ้งแต่ใสเจริญศีลเจริญธรรม ขอปรารถนาสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการเด้อสาธุเจริญพร
สาธ
สาธุเนาะ
ุค่ะสาธุค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยไป
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับพระอาจารย์มาแล้วเพื่อมักเพื่อชอบพี่น้องแคปหน้าจอนะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องคะปล่อยหมดแล้วนะคะบ่มีกักแล้วนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้า
เนี่ยขึ้นหน้าจอยไป
สวัสดีค่ะ